สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่Phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ไม่ได้โพสต์วิดีโอมา 4 เดือนได้นะคะ ช่วงนี้ยุ่งจริงๆ เพราะว่าร้านใหม่ก็กำลังสร้างอยู่แล้วเวลาก็ใกล้เปิดเข้ามาทุกที่อะไรเงี้ย พูดตรงๆว่าแบบไปมาอยุธยากรุงเทพเยอะมากนะคะ ไม่ได้แบบมีเวลามาทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยบ่อยเท่าเมื่อก่อนนะคะ รู้สึกว่าเราน่าจะได้มีcontact อัปเดตชีวิตอัปเดตอะไรกันนะคะ วันนี้เนี่ยแพรวจะมารีวิวน้ำหอมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกลิ่นคือที่สุดของแพรวแล้วอัปเดตน้ำหอมที่ชอบที่สุดตอนนี้นะคะ กันยายน 2023 เลือกมาทั้งหมด 5 กลิ่นซื้อเอง แล้วก็มีแบรนด์สปอนด้วยนะคะทั้งคู่ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวในมุมของแพรวก็จะเป็นคนที่ชอบกลิ่นที่แบบว่ามีความติดเท่นิดๆ กลิ่นที่มีความ complex ซับซ้อนนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดอกไม้ หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าแบบถ้ากลิ่นมันใช่อ่ะถึงจะซื้อคือกลิ่นที่มันดมแล้วแบบคือ <laughs> อย่างเงี้ยถึงจะเป็นคนที่แบบยอมควักตังค์ซื้อนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแพรต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจะซื้อน้ำหอมเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ให้ซื้อโดยที่ไม่ลองก่อน ถ้าเราไม่สามารถไปห้างเพื่อไปฉีดสเปรย์ดม ก็สั่งในเน็ตอะเนาะแบบพวกแบบ Shopee Lazada อะไรเงี้ยมันจะมีเป็นแบบแบ่งขาย vial เล็กๆ หรืออะไรเงี้ยอย่าซื้อโดยที่แบบไม่ลองอะก็อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด <laughs> สำหรับคนที่เพิ่งเคยมาเจอกันนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ สามารถติดตามแพลวได้นะคะ ตามโซเชียลมีเดียด้านนี้เลยนะคะแพลวทำคอนเทนต์นะคะเกี่ยวกับ beauty สุขภาพออกกำลังกายนะคะ เล่นไตรกีฬานะ เป็น beauty blogger ที่เล่นไตรกีฬานะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วย พร้อมแล้วนะคะ มารีวิว top 5 น้ำหอมที่ชอบที่สุดของปี 2023 ไปดูกันเลยค่ะ กลิ่นแรกเลยนะคะ น้องตัวนี้เขาชื่อว่า Trèfle Pur นะคะ จาก Atelier Cologne นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Cologne Absolu นะคะ เป็นแบรนด์ที่ founder เขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ Made in France นะแพรเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมอะตั้งแต่ช่วงอายุ 25 มาฉีดแล้วผื่นขึ้น คือเป็นน้ำหอมที่แบบชอบหรือเคยชอบหรืออะไรเงี้ยผื่นขึ้นขึ้นคอผื่นแดงๆ กลมๆ หรืออะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะแพ้นะคะ ก็เลยแบบโอ้โหไม่ได้ฉีดน้ำหอมนานมาก จนกระทั่งได้มาเจอ Atelier Cologne มีส่วนผสมจากธรรมชาติอะ92%นะคะ เป็นขวดที่ 2 ของแพรแล้ว แล้วก็ซื้อเองแล้วก็ซื้อซ้ำนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นส่วนผสมให้ตรงนี้นะคะ เหมือนพอฉีดแล้วว่าเหมือนชื่อเขาอะ clover ถ้าแพรเขาจำไม่ผิดนะไอ้ตัวนี้มันแปลว่าเหมือน clover อะไรเงี้ยมันจะเป็นกลิ่นหญ้าตัดใหม่ที่ไม่เหม็นเขียว เพราะว่าเขามาตัดกันกับความสดชื่นของแบบมะนาวอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยพอฉีดแล้วว่าเหมือนออกมาจาก shower แล้วมันแบบสะอาดสดชื่นแบบนั้นเลยนะคะ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่แบบแพรวฉีดบ่อยมาก เอามาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่าคือถ้าหมดก็จะซื้อซ้ำสำหรับตัวแพรวนะกลิ่นมันไม่ได้แบบติดทนทั้งวันตัวคือฉีดแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบได้กลิ่นอยู่ตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยในเมืองไทยมีขายนะ ตอนจะบิน flight บินอะไรเงี้ยก็แวะดูที่ duty free ได้ หรือว่าใครไม่มี flight บินก็แวะไปดูแพรวก็ไปซื้อที่ King Power รางน้ำได้นะคะเคาน์เตอร์ก็มีเหมือนกันที่ร้าน Atelier de Prestige นะคะ Paragon Emporium ไอคอนสยามนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เป็นช็อปที่เขา carry น้ำหอม niche brand หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไต่ระดับไปแล้วกัน เมื่อกี้ผ่านไปมันเป็นกลิ่นแบบเช้าสดชื่นอะไรเงี้ยตัวนี้ มาเลยแล้วกัน Casamorati นะคะ Lira นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแป้ง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแป้งแบบของกิน <laughs> มันจะแป้งเหมือนแบบแป้งเหมือนขนมเค้กแป้งแบบเบเกอรี่อ่ะอารมณ์นั้นอ่ะออกส้มออกวานิลานะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งความเบาแล้วก็อบอุ่น มันไม่ได้มีความแน่นขนาดนั้น แต่ว่ากลิ่นก็ไม่ได้โปร่งเหมือนตัวที่แล้วนะคะ ส่วนของความเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยไม่ได้เด่นชัดมาก มันจะคล้ายขนม มันจะมีความ gourmand มากกว่านะคะ ฉีดครั้งแรกที่ไปลองที่ร้านนะ กลิ่นมันติดทนมาก เวลาฉีดกลิ่นนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนต้องมองแน่นอน คือเดินไปแล้วแบบอุ๊ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องสะดุดตา สะดุดตา สะดุดจมูก สะดุดกลิ่นฉันแน่นอนนะคะ complex ประมาณนึงนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกกลิ่นที่แบบหอมมากๆ ตามคำบรรยายเลยไปลองดมกันนะแนะนำนี่ Lira จาก Casamorati ค่ะ ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ เป็นกลิ่นที่แพลชอบมากเพื่อนๆดูดิ ใช้มาจากครึ่งขวดแล้วตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Iris Malikhan นะคะ จากแบรนด์ Maison Crivelli นะคะ ครั้งแรกที่แพลดมเลยแพลหยุดคิดถึงมันไม่ได้ จนแพลต้องไปตามล่าไปตามสอยนะคะ อันนี้ก็สอยมาจาก Atelier de Prestige เหมือนกันนะคะ ฉีดกระหน่ำฉีดไม่หยุดดมครั้งแรกอะเฮ้ย mind blowing คือแบบ แพลไม่เคยดมน้ำหอมที่มันหอมแล้วมัน complex ขนาดนี้มาก่อนนะคะ มีความ complex สูงมาก มีความแบบซับซ้อน layer อะไรต่างๆนะคะ ดีมากจริงๆ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยอยู่ในตระกูล Aromatic Green นะคะ ก็คือเป็นแบบมันจะมีความเขียว คือส่วนตัวนะ ชอบน้ำหอมที่มันมีอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือแบบมันมีความสดชื่น มันมีความซ่า ไม่ดอกไม้ผลไม้ <laughs> ดมมากลิ่นเปิดตัวมาเลยเนี่ย มันมีความแบบ มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนหญ้า มันไม่เหมือนตัวแรกที่เรารีวิวไป แล้วก็ไม่มีอะไรคล้ายตัวที่ 2 เลย วานิลาที่แพลได้นะ แล้วก็กลิ่นหนังอันเนี้ยได้ มันจะมาผสมกัน มันจะได้แบบความหวานแบบแห้งๆ มันมีpink pepper นะคะ คือแพลได้ความ spicy อะจากน้ำหอมตัวนี้ sweet spicy at the same time คือจะแบบจับแพลอยู่มาก คือเงินในกระเป๋าต้องออกแล้ว เปิดอะมันจะมีความเขียว แล้วก็มีความซ่าเผ็ดแบบ spicy อะตามตามติดติดกันมาเลย แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยความหวาน แต่ว่าเป็นหวานแบบแห้งๆ เป็นกลิ่นที่ชอบมากแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นตัวเองในตอนนี้อะไปลองดมดูนะ หอมมากจริงๆ ตัวต่อมาตัวที่ 4 นะคะ หลายคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ แล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยในโลกอินเทอร์เน็ตก็พูดถึงน้ำหอมตัวนี้เยอะมากๆนะคะ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเป็น Narciso Rodriguez ตัวแรกที่แพลลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันได้ ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ชอบกลิ่นแบบนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีจริงๆ เพราะว่าพอแบบดมแล้วอะมันหอมมากจริงๆนะคะคือเป็นกลิ่นที่ดีจริงๆ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นแนว amber floral นะคะ มีความ musky สำหรับแพรวอะมันจะตีออกมาได้ความสะอาด อุ่น base note มันเป็นวานิลานะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหอมเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 แพลได้วานิลาจากตัวนี้น้อยกว่ามากเลยอะคือความวานิลาของตัวนี้มันจะไม่ได้ยืด มือมันจะไม่ได้ยืดมาก มันจะแบบสั้นๆ กระชับกระชับ อันนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่แพลวชอบฉีดออกไปข้างนอกตอนกลางคืนนะคะ Musc Noir Rose จาก Narciso Rodriguez นะคะ หอมมาก ตอนแรกไม่ชอบอะแต่ฉีดไปฉีดมาแล้วชอบอะแล้วมันมาอยู่ใน list ได้เลยอะ <laughs> ตัวสุดท้ายเนี่ยที่เก็บไว้ท้ายสุดอะเพราะว่ามันรักแรกพบอะ Atelier Cologne Oud Saphir นะคะ มันทำให้เราสนใจน้ำหอมอะตั้งแต่ตอนนั้นเลย ตัวนี้ที่แพลวมีในมือเนี่ยมันจะเป็นขวดเล็กนะคะ คือกลิ่นเนี้ยมันใกล้เคียงกับ Black Saffron ของ Byredo 95% คือแทบจะแยกกันไม่ออกเลยอะแล้วตอนนั้นน่ะคือแพลวมี Black Saffron อยู่
ต้องเล่าก่อนนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันมี story อยากแชร์นิดนึงแพลเป็นนักศึกษาเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสแล้วมันจะมีร้านน้ำหอมร้านหนึ่งอยู่ที่Le Marais République นะคะร้านนี้เนี่ยเขาจะขายน้ำหอม niche brand ในร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้วางน้ำหอมให้เราไปฉีดดมเองเขาจะมีข้างหลังเนี่ยเป็นบาร์เหมือนบาร์แบบบาร์เหล้าอ่ะเพื่อนๆก็จะมีขวดน้ำหอมวางเรียงเต็มไปหมดเลยเป็น niche brand ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นแบรนด์ที่หาได้ยากไม่ได้มีตามห้างทั่วไปอะไรเงี้ยวิธีการขายน้ำหอมของเขาแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกของน้ำหอมมันช่างว้าวซ่ามันมี detail คือแพลเข้าไปครั้งแรกในร้านก็คิดว่าจะไปลองดมน้ำหอมอะไรเงี้ยก็จะทักทายสวัสดีนะคะแล้วเขาก็จะถามว่าหาน้ำหอมอะไรอยู่หาน้ำหอมประมาณไหนชอบกลิ่นแบบไหนนะคะแพลก็บอกเขาไปว่าคือแพลไม่ชอบน้ำหอมที่มันเป็นดอกไม้มากๆ girly มากๆ fruity มากๆมันฉีดแล้วจะซ้ำกับคนอื่นนะไม่ค่อยชอบจะชอบเป็นแบบว่าอะไรที่มันหวานแต่ว่าก็ spicy คือบอกเขาไปอย่างนี้จำได้เลยเขาก็หยิบน้ำหอมมาวางเรียงกันให้เราลองดมเนี่ยประมาณ 4-5 ขวดแพลก็ดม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 จนมาเจออันเนี้ย Black Saffron จาก Byredo ตอนนั้นจำไม่ได้ด้วยว่ามันคือขวดไหนแต่คือพอแบบจำได้ว่าฟืนแรกที่ดมมันคือสิ่งที่แบบตามหาโลกของน้ำหอมมันบ้าบอมากเอาอันนี้แหละไม่ถามราคาด้วยโชคดีตอนนั้นราคามันยังไม่พุ่งสูงขนาดนี้อันนั้นเป็น Black Saffron จาก Byredo นะคะ
พอแพลย้ายกลับมาเมืองไทยอะไรเงี้ยตอนนั้นนะมันยังไม่มี Byredo มันยังไม่มี Atelier de Prestige ได้ไปเจอที่ไปดมโดยบังเอิญด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ไปเจอที่ Atelier Cologne แล้วพอดมรู้สึกแบบ เฮ้ย มุตามุนินกาสลองซองปีบ 95%มันเหมือนกันมากเลยแม่ก็เลยซื้อมานะ ยังเป็นกลิ่นที่แพลรักมาก ๆ อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยแพลฉีดออกไปปาร์ตี้เวลาเพื่อนชวนไป drink ชวนไปงานวันเกิด หรือว่าอะไรที่มันเป็นการออกจากบ้านยามวิกาลคืออันเนี้ยมันเผ็ดและหวานตรงตาม brief เลย เปิดมาเลยอ่ะ มันได้ความ spicy เราเป็นผู้หญิงเผ็ด <laughs> Pink Pepper เบอร์กามอตไม่ได้รู้สึกว่ามันเขียวซ่าเบอร์กามอตมาก ได้ความ pink pepper มากกว่า แล้วตามมาด้วยหนังแห้งอ่ะ มันแห้ง แต่มันหวานแล้วมันไม่เลี่ยนเลย เป็นหวานที่มันหวานมาแบบแห้งๆ เปิดมาซ่า เปิดมาเผ็ดนะคะ เราเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย <laughs> เรา inner เราเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย sweet and spicy at the same time อะเข้าใจไหมส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันเท่มาก แบบไปเที่ยวกลางคืน ตอนอยู่เมืองนอกเราต้องใส่แจ็คเก็ตหนัง เพราะว่าอากาศมันหนาว ใส่รองเท้าส้นสูงส้นเข็ม อยู่ทั้งคืนเต้นเมื่อยเท้าจะตายนะคะ แต่ว่าก็ทนเพราะว่าสวย ก็ Black Saffron ของ Byredo หรือ Atelier Cologne Oud Saphir นะคะ ตัวท้ายปิดท้ายนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าชอบรีวิวน้ำหอมของแพลวนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจแพลวนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็สามารถไปเจอแพลวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าจะชอบกัน ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อีก อย่าลืมนะ เมนบอกด้วยจะได้ทำอีก หรือว่าเพื่อนๆมีตัวไหนที่เพื่อนๆอยากลองนะคะ หรือว่าตัวไหนที่มันเป็นน้ำหอม for life อะของเพื่อนๆอะแพลวอยากรู้ตัวไหนน่าลองดมน่าโดนหรืออะไรเงี้ย เมนบอกแพลวไว้ข้างล่าง เดี๋ยวแพลวจะไปตามดมนะคะวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ